สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่สถานอมตะธรรมพุทธปัญโย เมื่อขับรถเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นหลวงปู่นะคะ หลวงปู่ดู่เนี่ยตั้งอยู่กลางเลยค่ะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของสถานธรรมก็ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่นี่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของอำเภอตาคลีเลยนะคะ วันนี้เราก็ขับเข้ามานะ ขนาดขนาดของหลวงปู่ดู่เนี่ยขนาด สิบเก้าจุดเก้าเก้า เมตรนะคะ ถือว่าตั้งเด่นชัดเลยนะคะ สามารถเป็นจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินได้เลยนะคะ ข้างในเนี่ยนะคะ ข้างในที่ฐานหลวงปู่นะคะก็จะมีถ้ำอยู่ข้างในนะคะ
ขอโชคปู่สามตัวตรงเลยเด้ อปู่นะ
ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้กราบไหว้นะคะ
เลยจ้า
นี่เลยค่ะ ปู่สมเฝ้าทรัพย์นะคะ เราก็เลย
เลขห้านี่เลขห้า
ขอทรัพย์ท่านมาสักสามตัวนะคะ
เอามือใส่
เรามาดูกันนะคะว่า
อ่ะ มา
มันจะเป็นเลขอะไรนะคะ ได้เลขอะไรมานะคะ ได้มาฝากพี่ๆกันนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะไปนะคะก็สามารถตั้ง
เลขสองน้องได้เลขอะไร
จี พี อาร์ เอส ไปได้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะไปง่ายนะ
ไหน
ไปไม่ยากค่ะนะคะ
ก็เลขพอพอ
นี่แหละค่ะเข้ามาแล้วก็จะมีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้กราบไหว้เป็นจุดๆขอพรไปนะคะ
อุ้ยเลขหกเก้าอุ้ยเก่งจัง
ที่นี่จะเป็นสองชั้นนะคะ ชั้นล่างก็จะเป็น
ห้า
จุดที่จะให้เรานะคะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะข้างในค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะคะมี
ก็เลขสอง ก็เลข
คนดูแลนะคะ
เก้าไปขอปู่สามตัวตรงแล้วลูก
ให้บริการดีมากค่ะนะคะท่านใดที่อยากจะไปกราบไหว้ขอพร
ขอทรัพย์นะปู่นะ
ก็สามารถไปกราบไหว้ขอพรได้เลยค่ะ
สาธุ
นี่ค่ะนะคะ แล้วก็จะมีนะคะนี่ค่ะ องค์ปู่นะคะ ใครที่สำหรับป่วยไข้นะคะ ไปขอได้ แล้วก็มีองค์ปู่ฤาษีนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็จะพานะคะไหว้ในถ้ำเสร็จนะคะ
ก่อน
เราก็จะขึ้นไปชั้นสองค่ะนะคะ ชั้นสองนะคะ เดินขึ้นไปค่ะนะคะ ก็ถือว่าเหนื่อยอยู่นะสำหรับเรานะคะ แต่ถือว่าคุ้มค่ามากนะคะ
อืม
พอขึ้นไปในชั้นที่สองนะคะ เราก็จะเห็นนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ นี่อันนี้แม่ขอตีระฆังก่อนนะคะ เอาได้ค่ะ มีหลานซนนิดหน่อยนะคะ อย่าถือสากันนะคะ เด็กๆค่ะนะคะ ข้างในก็จะมีการจัดนะคะ ในเรื่องของประวัติความเป็นมานะคะ ครูบาอาจารย์ของหลวงปู่นะคะ ที่หลวงปู่ได้ร่ำเรียนวิชา แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยที่จัดแสดงในเรื่องของประวัติของหลวงปู่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้ที่มาที่ไปของหลวงปู่นะคะ นี่แหละค่ะนะคะ นี่เลย แล้วก็นะคะ นี่รอบข้างนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะนะคะ วิวทิวทัศน์นะคะ ออกมานะ อ่ะ อีกสักหน่อยหนึ่งค่ะนะคะ ตีระฆังอีกสักหน่อยเพื่อความมีชื่อเสียงนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ผ่านมาตาคีนะคะ ก็มาเช็คอินกันได้นะคะ แล้วก็มากราบไหว้ขอพรองค์หลวงปู่ดู่ได้นะคะ บอกได้เลยว่าที่วัดสงบร่มรื่นมากนะคะ คนตาคียินดีต้อนรับค่ะ